เริ่มวะ สงสัยไม่ได้บันทึกแน่เลยเมื่อกี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับไปบันทึกเองที่บ้าน อ่ะ โอเค ในสไลด์นี้นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง ซี พี ยู ฝั่งซ้ายคือ ซี พี ยู ฝั่งขวา คือ Virtual Memory จำได้ไหม ตอนแรกในบทต้นๆ ผมบอกคุณว่าตรงนี้คือ DRAM ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะครับ มันคือ Virtual Memory นะครับ ภาษาไทยใช้คำว่าหน่วยความจำเสมือนของ process หมายเลขหนึ่ง นะ และในเครื่องเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ process เดียวใช่ไหม เหมือนที่ผมเปิดใน top ให้พวกคุณดูนะครับ ความหมายก็คือคุณมีเงาแบบนี้ คุณมีเงาของ Virtual Memory แบบนี้ เป็นเป็นสิบเป็นร้อยแท่ง เข้าใจไหมจ๊ะ คุณมีหลาย process ก็คือมีหนึ่งแท่ง คุณมีสิบ process คุณก็มีสิบแท่ง คุณมีร้อย process ก็มีร้อยแท่ง นะครับ นี่คือความหมายของ Virtual Memory นะ ซึ่ง Virtual Memory ของหนึ่ง process เนี่ย ก็มีหน้าตาเหมือนกัน ก็คือมี text segment เหมือนกัน มี data segment เหมือนกัน มี stack segment เหมือนกัน แต่ข้างใน ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับแอปแต่ละตัวใช่ไหม ขึ้นอยู่กับโปรแกรมหรือ process ตัวนั้นๆ ว่ามันทำอะไร นะครับ ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ มันก็ต้องใช้ แรมเยอะหน่อยเหมือนที่ผม เปิดให้คุณดูเมื่อตะกี้ นะครับ ถ้าเป็น htop มันก็กิน แรมกินแรมน้อยลงมาหน่อย นะครับ ถ้าเป็นสารพัดคำสั่งแม้แต่ make directory คำสั่ง ซี ดี คำสั่ง อะไรอะ copy อะไรที่พวกคุณใช้อยู่บน terminal เนี่ย นี่ก็คือหนึ่ง process รวมไปถึง lab ที่พวกคุณทำที่คุณเรียก lab ห้า lab หกขีดหนึ่งแล้วเคาะ enter เนี่ย อันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง process รันแป๊บเดียวแล้วก็จบ เข้าใจไหมไม่ได้รันค้าง ไม่ได้รันค้าง นะครับ ไม่ได้รันค้าง นะงั้นถ้าคุณ capture ช่วงที่ lab ของคุณทำงานเนี่ย process นั้นทำงานเนี่ย คุณก็จะเห็น process ไอ ดี ของตัวนั้นๆนะครับ พอจะนึกภาพออกไหมว่ามันเป็นแค่แท่ง หน่วยความจำลอยอยู่ในอากาศ
มันมันคือ
ใช่ ทุก ทุก Virtual Memory ทุกแท่ง มีขนาดรวมคือ สี่กิกะไบต์ ทุกแท่ง แต่ใช้จริงๆ ไม่ครบ นึกออกไหมใช้ตาม ขนาดจริงของแต่ละแท่ง เหมือนที่ผม capture ให้ดูเมื่อตะกี้ว่าคอลัมน์ Virtual Memory ของ ของแต่ละ process มันมันนิดเดียว แต่ทุก process ถูกหลอก ถูกหลอกว่ามี ซี พี ยู ของตัวเอง ถูกหลอกว่ามี user space ขนาด เนี่ย ตรงนี้คือ user space จำได้ไหม user space ขนาดกี่กิก สามกิก มี kernel space ขนาดหนึ่งกิก นะครับ ทุก process ถูกหลอกแบบนี้ พอจะจินตนาการได้ไหม เหมือนพวกคุณอะนะครับ เหมือนพวกคุณก็คือ พวกคุณเข้าใจว่า โอ้ นะ เข้ามาที่นี่แล้วจะมี common space มีโน่นนี่นั่น ใช่ไหม เข้ามาแล้วมี Google Cloud คนละร้อยกิก สมมุติ คุณใช้เต็มไหมร้อยกิก ใช้ไม่เต็ม นะครับ คุณใช้จริงๆแค่ สิบกิก ยี่สิบกิก นะครับ โอเคนะ แต่สิ่งที่ทุก process มีเหมือนกัน คือ kernel space นะครับ kernel space จะเหมือนกันทุก process จะใช้งานร่วมกัน เพราะว่าใคร ใครเป็น Big Boss ในเครื่องของเรา ในคอมพิวเตอร์ของเราใครเป็น Big Boss kernel นะครับ kernel จะยึดครอง อยู่ในเครื่องของเรานะครับ และทุก process จะแชร์ พื้นที่ใน DRAM นึกออกไหมทุก process จะแชร์พื้นที่ใน DRAM ตรงนี้เป็นของ process หมายเลขหนึ่ง ตรงนี้เป็นของหมายเลขสอง ตรงนี้เป็นของหมายเลขสาม นะครับ แล้วก็พื้นที่บนสุดเป็นของ kernel นะ kernel จะยึดครองแรมบางส่วน เข้าใจไหมไม่ให้ไม่ให้คนอื่นเข้าไปยุ่ง เพราะมันคืออะไร มันคือ military zone เข้าใจไหมเขตหวงห้าม ห้ามเข้าถ้า ห้ามเข้าถ้าไม่ได้รับอนุญาต นะครับก็คือ kernel ก็คือคนที่คุมระบบทั้งระบบเอาไว้ นะครับ พอจะเห็นภาพไหมจ๊ะว่า เจ้าแท่งสี่กิกะไบต์เนี่ย มันไม่ได้มีอยู่จริงใน ในแรมมันมีอยู่จริงในอากาศ แต่มันถูก map เข้าใจไหมมันถูก map ให้มาแชร์พื้นที่ร่วมกันบน DRAM นะครับถูก map ให้มาแชร์พื้นที่ร่วมกันบน DRAM และเราเรียก DRAM ว่า Physical Memory โอเคไหมเราเรียกรวมๆว่าเราเรียก DRAM ว่า Physical Memory นะครับ